ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูการพิชาฤทธิชัยนะคะ เป็นครูประจำห้องสาขาบุคคลออทิสติก1นะคะ วันนี้ก็จะได้ ทำการสอนในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เรื่องการใช้มือ ให้นักเรียนมีความสามารถในการใช้นิ้วมือนิ้วหัวแม่มือร่วมกับนิ้วอื่นในการหยิบจับสิ่งของนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ฝึกในวันนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นรังไข่แบบนี้นะคะน่าจะหาได้ง่ายๆนะคะ อันที่สองก็จะเป็น วัสดุที่หาได้ในบ้านเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ให้เด็กๆหยิบได้สะดวก อันนี้ในที่นี้เป็นปอมๆสีต่างๆนะคะ วิธีการฝึกก็คือให้เด็กๆใช้หัวแม่มือในการหยิบของนะคะ อันดับแรกอาจจะยังไม่กำหนดสี อาจจะเป็นหยิบสีอะไรก็ได้ หยิบมาแล้วก็ใส่ลงไปในรังไข่ทีละอันนะคะ เป็นการฝึกสมาธิ เป็นการประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือนะคะ ใส่ไปทีละช่อง เด็กๆอาจจะใส่ข้ามไปข้ามมาก็ไม่เป็นไร ใส่ไปอย่างนี้นะคะ จนครบทุกช่อง สำหรับในเด็กออทิสติกก็อาจจะเป็นการฝึกในการหลีกหนีสัมผัส เพราะว่ากลุ่มเด็กออทิสติกส่วนใหญ่จะไม่ชอบจับอะไรที่มีความหยาบนะคะ ก็จะเป็นการฝึกในเรื่องนี้ไปด้วยนะคะ หยิบไปจนครบทุกช่องนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปหนึ่งขั้นตอนแล้ว แต่ในส่วนของเด็กที่รู้จักสีนะคะ ก็อาจจะกำหนดสีให้เขานะคะ เวลาหยิบคืนก็เป็นการฝึกหยิบ จากในรังไข่มาใส่กล่องก็จะเป็นการฝึกอีกลักษณะหนึ่งนะคะ สเต็ปต่อไปก็คือเป็นการฝึก ให้นักเรียนกำหนดสีให้นักเรียนให้เด็กๆนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะกำหนดสีแต่ละสีแต่ละช่องไว้ ก็ให้เด็กๆมองว่าช่องนี้ต้องหยิบสีอะไรนะคะ ในเด็กกลุ่มที่เรียนรู้เรื่องสีได้แล้ว เขาก็จะหยิบ คัดเลือกเป็นสีสีมาใส่ตามช่องนี้นะคะ สีต่อไปเป็นอะไรก็ให้เขาหัดดู ในกลุ่มเด็กที่พูดได้ก็อาจจะหัดพูดด้วยว่าสีที่หยิบคือสีอะไรนะคะ ช่องต่อไปเป็นสีอะไรก็ฝึกให้เขาดู ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบตามสีที่เรากำหนด จำนวนของสีอาจจะขึ้นอยู่ที่ความสามารถของเด็กๆแต่ละคนนะคะ บางคนอาจจะ ทำได้ไม่เยอะก็อาจจะเป็น3สีก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการฝึกอาจจะเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ตามที่ผู้ปกครองสะดวกอาจจะเป็นเม็ดถั่วก็ได้นะคะ หรือเด็กบางคนหยิบจับได้บ้างแล้วก็อาจจะเปลี่ยนขนาดจากใหญ่ แล้วค่อยๆไล่ระดับลงมาเป็นขนาดเล็กนะคะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ปกครองนะคะนำไปฝึกลูกๆที่บ้านนะคะค่ะสำหรับวันนี้ คุณครูการวิชาก็มี กิจกรรมให้นักเรียนทำตามนี้นะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ